誰かが捨ててしまった昨日を拾い上げ、がむしゃらに手を伸ばした答えを突きつけて、何を手に入れても満足することはない。複雑に絡んだ心の隙間から逃げ出せ。そうさ Make a treasure 錆びついた時の中に君の声を聞く。このまま届けたい光の中、君が待ってる、そう信じてるから今すぐに。だから Make a treasure 錆びついた鏡の中、自分を探してこの手で掴みたい。どこにいても君が待ってる、そう信じてるから今すぐに。
อะ โอ้ย
ท่านนาทคุไทชิยอดเยี่ยมมากเลยครับ พวกเรากลับสวรรค์กันเถอะนะครับ
มีแต่ฉัน มีแต่ฉันคนเดียว
คนเดียวเลย
รีบกลับกันเถอะ มีแต่ฉันคนเดียวเท่านั้น ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ
ท่านนาตาคุ กลับมาสักทีเถอะครับ
ตอน ทิวทัศน์ที่มิอาจลืม Festival
เฮ้ยเจ้าลิงนี่มันของฉันนะ
อะไรเล่าวันนี้ฉันไม่ยอมแกหรอกนะ
นี่แกเป็นลิงแท้ๆคิดจะมากินอาหารของคนได้ยังไงกัน
แล้วที่แกยังเป็นแค่กับปะยังกินได้เลยนี่หว่า
โอ้โหดีนี่กล้าพูดแบบนี้เหรอ เจ้าจ๋อจิ๋วอ๋ออยากมีเรื่องกับฉันใช่ไหมฮะ
ไม่จะให้พูดกี่ครั้งก็ได้ชื่อกับปะลามกมันบอกกับแกจะตายช่างไปอ่ะ
อ๋ออย่างนั้นเหรอปากดีแบบนี้ฉันว่าวันนี้จะไม่ตายดีแน่นอนเลย
ก็น่าสนุกดีนี่งั้นแกก็อยากจะลองดีกับฉันหรือไงอะฮะ
ว่ายังไงนะ
จะเอาเลยไหมเล่าเจ้ากาปะมาแน่
อ่าเดี๋ยวสวยอ่ะ
อะ
จะ
อ้าว
เฮ้ย
โอ้
โอ้ โอ้ จื๋ย
เสร็จกัน โธ่
<laughs> สงบจังเลยนะครับ
มันกำลังจะฆ่ากันตายอยู่
<laughs> ไม่ใช่ครับ ผมหมายถึงเมืองนี้ต่างหากล่ะ
หืม
ไม่รู้สึกถึงอะไรบ้างเลยเหรอครับ ที่เมืองนี้ดูสงบสุขมากเลยนะครับ ไม่มีพูด มาบ่อนทำลายเลยล่ะครับไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้นะเนี่ย
อ้าวไม่รู้ว่าเรื่องไงคะคุณลูกค้า
ฮะ
ก็เพราะว่าเมืองนี้น่ะได้รับการดูแลจากเทพนะสิคะ
เทพอย่างนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ และในวันนี้ของทุกปีพวกเราจึงได้ขอพรกราบไหว้ท่านเทพยังไงล่ะคะ
กราบไหว้ท่านเทพเหรอ
ใช่แล้วค่ะคนที่ทำให้เมืองของเราสงบสุขและวันนี้ก็เป็นวันที่พวกเราจะรำลึกถึงบุญคุณของท่านเทพองค์นี้ด้วยนะคะ
เฮ้ยนี่นี่แล้ววันนี้ท่านเทพจะมาที่นี่หรือเปล่าอ่ะแล้วพวกเรามีโอกาสได้เจอป่ะ
ท่านเทพน่ะไม่ปรากฏตัวให้ใครเห็นง่ายๆหรอกนะคะ พูดอะไรชุยๆแบบนั้นล่ะคะ
ทำไมจะไม่ได้เราก็
ก็ก็ก็นั่นสินะ
แล้วท่านเทพนั่นมีชื่อว่าอะไรเหรอ
ชื่อของท่านน่ะเหรอ ก็ท่านเทพชีเอ็นยังไงล่ะ
ฮะ
ชิเอนเหรอ
ใช่เพราะมากใช่ไหมล่ะคะ
ช่วงนี้เราไม่ควรเคลื่อนไหวอะไรดีนาแล้วนายจะไปไหนล่ะ
จะไปออกกำลังกายนิดหน่อยมันไม่ได้ขยับร่างกายมานานแล้วล่ะ
<laughs> ฝีมือตกลงอย่างนั้นเหรอนั่นน่ะสินะตั้งแต่ต่อสู้ครั้งล่าสุดก็ตั้งห้าร้อยปีนู่นสินะแล้วนี่จะไปที่นั่นอย่างนั้นเหรอทุกๆปีคนที่เมืองนั้นคงคิดถึงนายมากเลยละ อย่างนั้นใช่ไหม
พูดจบแล้วใช่ไหม ฉันจะได้ไปออกกำลังกายสักที
ชีเอ็น การที่นาทคุเป็นแบบนี้ไม่ใช่ความผิดของเจ้าหรอกนะเพราะงั้นเจ้าก็ไม่ควรที่จะทำเพื่อไถ่บาปตัวเองแบบนี้ เพราะว่าการที่เจ้าออกไปช่วยเหลือพวกนั้นแบบนี้นะ
ที่จริงแล้วฉันก็รู้ดีอยู่แล้วนะไม่ต้องมาสั่งสอนกันหรอก
ฮะ เฮหลินจีในร่างผู้ชายงั้นเหรอ
ชีเอ็นอย่างนั้นเหรอ
อะไรกันเจ้านั่นเป็นพวกโฮมุระนี่
ที่บอกว่าต้องการจัดการกับพูดนะเป็นเพราะว่าเขาบอกว่าตัวเองก็คือกึ่งเทพอย่างนั้นละมั้งครับ
แต่ว่าทำไมถึงต้องมาที่เมืองนี้ด้วยนะ
นั่นสิ แต่ผมว่าเรื่องนี้เดี๋ยวพวกเราก็รู้เองละครับ
ท่านริรินคะท่านริริน หายไปไหนของเขานะหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเลย
มาหาอะไรอยู่แถวนี้ล่ะครับดรฟาง
ก็ท่านริรินน่ะไม่รู้ว่าตอนนี้หนีไปเล่นอยู่ที่ไหนแล้วนะสิ เพราะเราก็ต้องหาข้อมูลอีกเยอะเลยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรเลยนี่ตอนนี้ก็ยังทำไม่ได้อยู่ดี แต่ปกติแล้ว คุณไม่เคยเห็นด้วยกับการทำแบบนี้เลยนี่นา
ก็เพราะว่าเป็นคำสั่งของท่านเกกุเมงนะสิ ว่าแต่คุณเถอะทำไมถึงมานั่งใจเย็นอยู่นี่ได้อะฮะ
ก็คนมันว่างนี่ครับ
น้อยไอ้ผู้ชายบ้านี่ ท่านริรินคะออกมาเดี๋ยวนี้นะ
เขาไปแล้วละ
นี่ไปแล้วเหรอ
ครับ ออกมาได้แล้วล่ะครับ
ชยโย thank you นะ
ไม่เป็นไรครับ
นี่ใหญ่นั่นน่ะอะไรของเขาก็ไม่รู้อ่ะ
เห็นด้วยครับ
ว่าแต่ว่าพวกคุณไม่ไปทำการทดลองอะไรกันต่อเหรอ
ตอนนี้มันว่างนะครับ การทดลองของท่านกิมาโอคงต้องงดโครงการเอาไว้ก่อนชั่วคราวนะครับ
มันเพราะอะไรกันล่ะ
ก็ คัมภีร์ถูกแย่งไปก็ทำอะไรไม่ได้สิครับ
ฮะ คัมภีร์ถูกแย่งไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
อ้าวไม่ทราบเลยครับ ก็ตั้งแต่ที่ท่านพี่ของคุณสู้กับเทพคราวก่อนแต่ว่าสู้เขาไม่ได้นะสิครับ
ท่านพี่นั่นเหรอที่แพ้เขา
แม่มันก็ช่วยไม่ได้นี่ครับคู่ต่อสู้ที่สู้ด้วยเป็นถึงเทพที่แข็งแกร่งมาก แต่ว่าแม้แต่ท่านบริลินเองก็คงสู้ไม่ได้เหมือนกันล่ะครับ
ว่าไงนะตอนนี้ไอ้เจ้าเทพนั่นน่ะมันอยู่ที่ไหนเหรอฮะ
ผมพอจะมีข้อมูลของเทพพวกนั้นบ้างเหมือนกันนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับ
เหรอ
โอ้โห วันนี้จะมีเทพตนหนึ่งไปที่เมืองแห่งนี้พอดีเลยนี่นา
ฮะที่เมืองไหนเหรอ ดีละงานเนี้ยฉันลุยเอง
อืม พยายามเข้านะครับองค์หญิงน้อย หวังว่าจะหาข้อมูลดีๆมาฝากผมด้วยนะครับ
ท่านเชนขอรับกรุณาอนุญาตให้พวกเราบุกเข้าไปด้วยเถอะขอรับ
คู่ต่อสู้ครั้งนี้คือกิมะโอนะครับ ท่านนาราคุอาจจะเสียท่ามันก็ได้
จะให้พวกเราทนยืนดูแบบนี้หรือครับ
ก็บอกแล้วยังไงว่าอย่าเพิ่งทำอะไร พวกเรามีหน้าที่สนับสนุนเท่านั้นอย่าแหกคำสั่งของท่านราชาแห่งเทพสิ
แต่ว่าใช่พวกเราทนเฉยดูแบบนี้พวกเราก็ทำไม่ได้หรอกนะขอรับ
ทนดูต่อไปเถอะนะ เพราะว่า พวกเจ้าเข้าไปก็มีแต่จะถูกฆ่าตายเปล่าๆเพราะภูตปีศาจในครั้งนี้ไม่ใช่ภูตกระจอกกระจอกหรอกนะ
เฮ้ย
ฉันเองก็เข้าใจความรู้สึกของพวกเจ้าดีแต่ว่าถ้าหากว่าพวกเจ้าบุกเข้าไป ก็ทำได้แค่ทวงแข้งทวงขาเปล่าๆและคนที่จะปกป้องพวกเจ้า ท่านนาตาคุ จะต้องจัดการกับกิลมาโอได้อย่างแน่นอน เหตุใดท่านนาทคุ ถึงไม่ได้มาเห็นวิวทิวทัศน์แบบนี้นะ เหตุการณ์การต่อสู้เมื่อห้าร้อยปีก่อน บัดนี้ข้าก็ยังไม่เข้าใจ และข้าขอทำในสิ่งที่ตอนนี้ท่านทำไม่ได้ ข้าขอปกป้องผู้คนไปพร้อมๆกับท่านโฮมุระ คอยดูเถอะนะ ข้าจะชนะทุกอย่าง ข้าจะจัดการกับภูตทุกๆตัว เพื่อเป็นตัวแทนของท่าน และจะปกป้องโลกนี้แทนท่านเอง หืม
นายก็คือเทพที่ว่านั่นเอง นี่แน่ เฮ้ย
หืม เฮ้ย
โอ้ยเป็นเทพแท้ๆไงทำเรื่องแบบเนี้ย
ฝีมืออ่อนหัดนะอย่ามาหาเรื่องดีกว่า
แหมแหม ลองดูไหมล่ะ นี่ฉันก็คือน้องของโคเคจิชื่อว่าริริน เจ้าเทพยอมแพ้แก่ฉันซะดีๆ แล้วก็ถ้านายแพ้ฉัน นายต้องคืนคัมภีร์ให้ฉันด้วยนะ
บุตรสาวของกิวมาโอ อย่างนั้นเหรอ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวสิ นี่คิดจะหนีเหรอ
หนีเหรอ ทำไมล่ะ มาเจอกันตอนนี้ก็ดีเหมือนกันนะเอาสิเข้ามาเลย
ฮ่าฮ่านายยังไม่รู้จักฝีมือของฉันดีหรอกนะ เอาละ เอาละนะ แน่จริงก็ไม่โดนหรอก
จริงด้วยสิครับแต่ว่าถึงยังไงเธอก็หนีไม่พ้นแน่นอน
ไม่จริงนะทำไมถึงได้เก่งแบบนี้ล่ะ แล้วอย่างเงี้ยเราจะเอาคัมภีร์คืนมาได้ยังไงกันล่ะเนี่ย เจ้านั่นน่ะใช้แค่แส้นั่นใช่ไหมะ แบบนี้ก็เจอนี่หน่อยเป็นไง
อย่างนี้เองฝีมือการต่อสู้คงมีแค่นี้สินะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าไอ้ของแบบนั้นมันใช้กับฉันไม่ได้หรอก
เบรกทำไมอ่ะฮะใคร ฮะ
คุณยาโอเนะ
คุณฮักไค
อันตรายนะครับจู่ๆก็พรวดพลาดออกมาแบบนี้
ขอโทษด้วยค่ะไม่ทราบว่ามีใครเห็นท่านริรินบ้างหรือเปล่าคะ
ริรินเหรอ
ค่ะ ท่านน่ะแอบหนีออกมาเที่ยวเล่นและฉันก็เป็นห่วงว่าจะไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครๆเขานะคะ
เออถ้าอย่างนั้นซันโซอาจจะรู้นะจริงไหม
พูดบ้าอะไรของแก
ก็แหมยายเด็กนั่นน่ะเป็นเด็กของนายนี่นะเกย
อยากตายนักใช่ไหม
ไม่เอาจ้ะ
ไม่รู้ว่าตอนนี้ท่านไปอยู่ที่ไหนแล้วนะคะ
แล้วทำไมถึงได้มาหาแต่แถวนี้ล่ะครับ
ค่ะก็เพราะว่าท่านจะมาสู้กับพวกกึ่งเทพนั่นนะสิ
ฮะ หรือว่าจะเป็น
เชียน
เฮ้ ฮะ
แบบนี้คงจะเมาแล้วละมั้ง
ท่านริรินคะ
คุณยาโอเนะ
เจอ
เฮ้ย
ขึ้นมาเถอะครับ
เฮ้ยฮักใคร
ผมทราบดีครับแต่เพราะว่าทราบดีเพราะงั้นถึงต้องช่วยไงล่ะครับ
เอานี่ไปกินจ้า
สถานที่แห่งนี้คงเคยเป็นที่ที่ท่านต่อสู้กับกิวมาโอสินะครับ คราวนี้คงเป็นตาของผมบ้าง
อุ้ย
กรุณาจำไว้ด้วยนะครับ ว่าผมไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้นหรอก ถ้าหากว่าภูตปีศาจเป็นผู้หญิงหรือแม้แต่เด็กประถมก็ตามทีไม่ว่าจะอ่อนแอหรือว่าขอร้องสักแค่ไหนก็ตาม ผมเอง ก็จะฆ่าให้หมด
ท่านริรินคะ
หนีไปแล้วยังงั้นเลย
อย่าเอาเนจังทำไมถึงได้มากับพวกตะเหน่งซันโซได้อ่ะ
พวกเขาเพิ่งช่วยเรานะคะ
นี่ฮะใครแล้วทำไมพวกเราต้องหนีด้วยอ่ะ
จริงด้วยไอ้หมอนั่นมีแค่คนเดียวเองนะ
สถานที่ตรงนั้นน่ะ พวกเราไม่ได้เปรียบหรอกนะครับ
แม้แต่ว่า
หุบปากแล้วเดินไปซะแล้วก็หัดฟังคนอื่นพูดซะบ้าง
ฮะ
น่าอะไร
ระเบิดที่คุณยาโอเนะทิ้งเอาไว้สินะครับ แต่ว่าแค่นี้คงจัดการเขาไม่ได้หรอกครับ
ค่ะ แต่ว่าก็คงพอจะหยุดเขาได้บ้างละ แบบนี้เขาก็เข้ามาใกล้เราแล้วล่ะ
งั้นก็ช่วยไม่ได้นะครับ
นี่นายจะไปไหนเหรอฮะใคร
ผมจะไปหยุดเขาเองครับ ระหว่างนี้ทุกคนก็ล่วงหน้าไปก่อนก็แล้วกันนะครับ
ถ้าอย่างนั้นฉันขอไปด้วยคนสิ
เขาว่าสามหัวดีกว่าสองหัวนะ ถ้างั้นฉันไปด้วยกันแล้วกัน
ฮักใคร แบบนี้ดีแล้วเหรอ
ครับ ผมจะไปจัดการเจ้ากึ่งเทพตนนั้นซันโซล่วงหน้าไปกับพวกลิลินก่อนเถอะครับ มังกรขาวฉันฝากด้วยล่ะ
งั้นเหรอ
งั้นเหรออะไรล่ะนี่ตะเน่งไม่เป็นห่วงเพื่อนบ้างเหรอ
งั้นเหรอ ไปกันเถอะ
อย่าล้อเล่นนะยังไงฉันก็ต้องจัดการกับเจ้านั่นให้ได้ฉันจะไปสู้กับเขาด้วยล่ะ
เฮ้ย แค่นี้จะได้ไม่วุ่นวายสักที
ท่านซันโซคะ วันนี้เป็นพระคุณมากที่ช่วยเหลือพวกเราเอาไว้ คราวหน้าหวังว่าคงจะได้ตอบแทนนะคะ ฉันเกรงใจมากแต่ว่ายังไงก็ขอให้ช่วยดูแลท่านรีรินด้วย ถ้ายังไงก็ขอฝากท่านรีรินด้วยนะคะ
ฉันไม่เอาทิ้งลงเขาหรอกนะ
ค่ะ แค่นี้ฉันก็หายห่วงแล้วล่ะ
มีพูดสามตนไม่ เป็นสี่ตนตั้งหากแล้ว
คุณยาโอเนะ
กรุณาให้ฉันร่วมต่อสู้ด้วยเถอะค่ะ
แต่ว่า
ขอร้องละค่ะ
ให้เขาสู้เถอะนะ
แบบนี้ก็ช่วยไม่ได้นะครับ ถ้างั้นก็ ถ้าจะต้องสู้กับพวกเราทั้งหมดก็คงไม่ว่ากันสินะครับ
เท่าไรก็ได้ทั้งนั้นล่ะ พูดแบบนี้วันนี้ต้องให้รู้สำนึกซะบ้างแล้ว
งั้นเลยแล้วนะเชน
แม้วันนี้โชคดีจริงๆที่ได้มาอุ่นเครื่องกับทุกท่านที่นี่นะ
เลยแล้วนะเฮ้ยโย
เย้ย
รับนี่ไป
อ้าเฮ้ย
ฮะ
หายไปแล้ว ฮะ
เทปโป ฮะใคร เฮ้ยอ่ะ เฮ้ย เออเฮ้ย เหรอ
ยานี่นะฮะยา ฮะเออ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยาเฮ้ย
อ๋อ ซน โกคู
ยา ยา เฮ้ย อ้าไม่นะ ยา
อย่างนี้นี่เอง พวกนายมีมากกว่ากำลังละสิ
ยา
<laughs>
ฮะ
วันนี้เนี่ยได้ออกกำลังกับทุกคนพอสมควรแล้วนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้า
อะไรกันเล่า คิดจะหนีไปแบบนี้หรือไง ไอ้บ้าเอ้ย
เชน สัญญาอะไรหน่อยได้มา ถ้าหากว่านายว่างช่วยพาฉันกับหมอนั่นลงไปเที่ยวข้างล่างหน่อยสิ
ท่านนาทาคุไทชิหมอนั่นที่ว่าคือใครกันเหรอ
ไม่รู้สิ หมอนั่นบอกว่าเขายังไม่มีชื่อ
ท่านนาทาคุ ทำไมท่านถึงได้ชอบวิวทิวทัศน์แบบนี้ ตอนนี้ผมพอเข้าใจแล้วล่ะครับ
มีอะไรเหรอ
ผมมีธุระนิดหน่อยครับ
เออฮะ เออนี่มัน นี่เป็นฝีมือของซอนโกคูงั้นเหรอ
ใช่ เขาแข็งแกร่งขึ้นมากทีเดียวโอมุระ
ใช่ แข็งแกร่งมากๆ
ฉกให้หมด เกมฉกโซบะเย่เย่เย่ได้โซบะแล้ว
ถ้าได้ยินทำไมทำแบบนี้ล่ะคะ
เสียท่าแล้วซันโซ
ฉกให้หมดเลย
เฮ้ยนั่นมันของฉันนะ
ทำไมฉันต้องมาทนกับเด็กบ้าพวก
เอามาดิ
ตกกันหมดเลย
นี้ด้วย
จริงก็ตามมาสิ
ขอโทษด้วยนะคะ
ให้เอามาได้ไง
นึกซะว่าช่วยเพิ่มสีสันงานเทศกาลกันแล้วกันนะคะ
แต่ว่าผมยังสงสัย
โอ้ยโถ่เอ้ยบอกให้เอามายังไงเรา
ตอนที่หมอนั่นน่ะ สู้กับพวกเราอยู่เลยนะครับ ดูเหมือนหมอนั่นน่ะ จะชอบอ่อนข้อให้เราตั้งแต่เจอกันครั้งแรกแล้ว
เจ้าพวกนั้นน่ะคิดว่าพวกเราจะกลัวมันหรือไง ไม่ว่าหมอนั่นหรือว่าเซนนอนแม้แต่โฮมุระเองก็ไม่ยอมเอาจริงกับเราสักทีอ่ะ
ถ้านั่นเป็นเรื่องจริง การที่เชียนทำแบบนี้ หมอนั่นก็อาจจะไม่ได้กระจอกอย่างที่คิดก็ได้
หืม
หืม
ความแข็งแกร่งของหมอนั่นเป็นของจริงแต่เหมือนมันกำลังขัดแย้งกับภายในใจของมันอยู่
อย่างนั้นเหรอ
พวกนายไม่รู้สึกถึงเรื่องนี้บ้าง
หืม
ตอนที่สู้กับหมอนั่น ในจิตใจของพวกเราก็รู้สึกแบบนั้น เจ้าพวกกึ่งเทพนั่นมันสู้ไปเพื่ออะไรกันแน่ ยังไงยังไงมันต้องมีอะไรแอบแฝงอยู่แน่ๆเลย
อ๋อ นั่นสินะ
แต่ว่าซันโซก็รู้สึกเหรอครับ
นี่เธอห้ามกินของฉันหมดเซ่ไม่งั้นฉันไม่ยกโทษให้แน่นะ
แน่จริงก็มาเอาเองสิ
โอ้โถอย่าหนีเด้แน่จริงอย่าหนี
วันนี้พวกเราชนะหรือเปล่านะ
ไม่ให้หรอก
อย่าหนี
กับพวกคุณพวกกึ่งเทพนั่นน่ะ
จะไปรู้เลย
บอกให้หยุด
<laughs> อย่างนี้นี่เอง รู้สึกว่าจะได้ข้อมูลน่าสนใจแล้วนะเนี่ย
行き交う人は皆重い荷物背負って遠くに揺れるかげろうの中に明日を見つける。この手をこぼれ落ちる砂のような感情、あの時胸に刺さった言葉が不意にうずくけど、果てない夜を数えながら自分のかけら探していた。失うほどにこの想いが確かになってく。今ならきっと歩いてゆけるどこまでも。
โหอะไรเนี่ยหมู่บ้านนี้มันอะไรกันนักกันหนาเขาพูดเนี่ยต่ำช้าจริงๆทำได้แม้กระทั่งเด็กแบบนี้ต้องสั่งสอนหน่อยแล้ว ฮะ ดูนั่น ทำไมถึงได้มาอยู่ที่นี่อ่ะ อย่าบอกนะว่านั่นน่ะลูกน้องนาย ตอนต่อไปของไซยุกิพบกับตอนเมืองแห่งคมเคียว อย่าพลาดชมกันนะครับ